Let's go ทุกคนช่วยกัน tap tap ได้นะคะ
พี่ฟ้าใสขอบคุณค่ะพี่ฟ้าใส
ขอบคุณค่ะ พี่เล่ขอบคุณครับ30วิครับจะ challenge แล้ว คูณสอง
challenge คูณ2ค่ะทุกคน ไบโอชอยขอบคุณค่ะ ทุกคนขอ5คนนะคะขอ5คนค่ะขอ5 คนค่ะช่วยกันค่ะ
คุ ณดีงามดีต่อใจมากใช่
พี่ไว้ขอบคุณค่ะ พี่โด่งดังขอบคุณค่ะค่ะ3คนนะคะ ค่ะอีก3ค่ะอีก2คนค่ะอีก1คนพี่ด็อกขอบคุณค่ะขออีก1คนขออีก1คนพี่ฟ้าใสขอบคุณค่ะขออีก1คนทุกคนขออีก1คน ขอดอกกุหลาบ1ดอก ขออีก1 คนพี่ไว้ขอบคุณค่ะ
มาก ขอบคุณค่ะพี่เบิร์ดขอบคุณดอกกุหลาบ
พี่นาราขอบคุณค่ะพี่ต้นขอบคุณค่ะคูณ 2ทุกคนคูณ2 ไปค่ะคูณ2
โกนะ ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ไม้ขอบคุณค่ะ
คูณ 2สู้ๆไปค่ะคูณ2 สู้ๆค่ะโอ้โห
โยโย่ โยโย่สวัสดีค่ะโอ้ยพี่ยิงยิงขอบคุณใจ
โอ้โห โดนโกรันแล้วโดนโกรันแล้วไม่ได้นะดันกลับเลยดันกลับเลยดันกลับเลย
ขอบคุณ ขอบคุณอุ้มใจ
ดันกลับห้องเราสู้ๆห้องเราสู้ๆ
โอ้ย ขอบคุณค่ะพี่หมี
โอ้ พี่ไว้ขอบคุณค่ะ
พี่หมีมาแล้วจ้า
พี่ไว้ขอบคุณนะคะ
โอ้ ขอบคุณค่ะขอบคุณน้อง
ไปต่อค่ะไปต่อไปต่อพี่น้องขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณน้องมีขอบคุณของขวัญค่ะพี่เซนเซนขอบคุณ
ขอบคุณค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ โอ้ยพี่ไว้ขอบคุณค่ะขอบคุณอุ้มใจนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณ
ไปต่อไปต่อไม่อ้อมไม่อ้อม15วิ15วิคูณ2 15วิสุดท้าย
Energy Energy สายรัดข้อมือขอบคุณค่ะพี่บุญนะ
ไปต่อค่ะไปต่ออีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เทมสวัสดีค่ะ
สู้ต่อสู้ต่อ
พี่นันขอบคุณกระบองไฟสายรัดข้อมือค่ะ
พี่ต้นขอบคุณค่ะ
พี่นาไม่ขอบคุณค่ะ
พี่ด็อกขอบคุณค่ะพี่ด็อกขอบคุณนะคะ
FC ช่วยกัน double tap ได้นะ
FC ช่วยกันหน่อยค่ะช่วยกันค่ะ
พี่เล็กขอบคุณดอกกุหลาบค่ะพี่พลขอบคุณดอกกุหลาบครับ
ไปค่ะไปค่ะไปค่ะสูสีมากสูสีมากนะจุดนี้ถ้าไม่โดนปาดนะ
ขอบคุณสายรัดข้อมือค่ะ
เอสเตอร์สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณสายรัดข้อมือครับ
เจสเตอร์ขอบคุณใจส้มค่ะใครเข้ามาขอใจส้มกันคนละดวงได้นะคะขอบคุณค่ะ
คอมมูนิตี้ค่ะ โอ้หนูผมเข้าปากหลายรอบมาก ขอบคุณค่ะลมแรงมากใช่ค่ะอากาศดีเฮ้ยพี่พลขอบคุณสายรัดข้อมือค่ะพี่ขอบคุณสายรัดข้อมือค่ะ ที่ไม่ต้องพูด
ห้องเราอย่างเงียบสิห้องเราอย่างเงียบห้องเราอย่างเงียบพี่โกวิทขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เกมสวัสดีค่ะ
พี่บอยขอบคุณค่ะ
1 นาทีค่ะ
พี่ TPK ขอบคุณค่ะ
พี่บัวขอบคุณสายรัดข้อมือครับ
พี่บอยขอบคุณนะคะ
ช่วยกัน double tap หน่อยเร็ว
ไปต่อไปต่อไปต่อ1 นาทีสุดท้ายแล้ว1 นาทีสุดท้ายแล้ว
Double tap double tap double tap
คนช่วยกันช่วยกันพี่ฟ้าใสขอบคุณค่ะที่พี่ทีพีเคขอบคุณค่ะ พี่ต้นขอบคุณค่ะวิพี่ทีพีเคขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะโบราณ สวัสดีค่ะ
ไปค่ะไปค่ะไปค่ะสู้ๆพี่เจสเตอร์ขอบคุณค่ะ ไปค่ะไปค่ะไปค่ะ สู้ค่ะสู้สู้จะสู้ จะสู้จะสู้
40วิสุดท้ายค่ะทุกคน
เห็นไหมว่าศูนย์วินเนี่ยจะสู้จะสู้
40วิสุดท้ายครับ
ช่วยกันหน่อยทุกคนห้องเราห้องเราช่วยกันช่วยกัน
สวัสดีโอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณคุณมอริตี้แฟนนะคะ
พี่ฟ้าใสขอบคุณค่ะพี่ต้นขอบคุณค่ะ
น้องพี่สโนสวัสดีค่ะ
พี่ตั้มขอบคุณค่ะขอบคุณใจส้มค่ะ 15 วิสุดท้ายแล้วทุกคน
อุ้ย เรามีการ์ดเหรอ โอ้ยขอบคุณคร
อุ้ยเขามีนวมมัา
บ พี่เล็กขอบคุณดอกกุหลาบค่ะอุ้ยขอบ
อ๋อเรียบร้อยแล้วอ๋อ
คุณครับ
พี่พีเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอุ้มใจ
ขอบคุณค่ะพี่ไว้ขอบคุณค่ะ ว้าพี่ไว้ขอบคุณค่ะพี่ไว้ขอบคุณค่ะพี่ไว้ขอบคุณค่ะ
เย
อ๋อ้ ขอบคุณ MVP พี่ไว้ด้วยนะคะ โอ้ยพี่ไว้ขอบคุณนะคะพี่ไว้
ขอบคุณค่ะ พี่หญิงหญิงพี่วินนี่พี่หมีมาแล้วจ้า
พี่ด็อกขอบคุณค่ะพี่ต้นขอบคุณค่ะพี่
เจ็ด
TPK ขอบคุณค่ะพี่ฟ้าใสขอบคุณนะคะพี่นารานพ
ทุกคนขอบคุณนะคะ
ค่ะ พี่วันขอบคุณค่ะพี่บอยขอบคุณค่ะพี่ไบโอชอยขอบคุณค่ะพี่ตั้มมิขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โกรันขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะพี่โนนขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย
บาย
You, GG, thank you, ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
นั่งดูการ์ตูนแล้ว เนี่ยโอ้โหใส่
PG968, thank you.
booster มาอีกตายแน่
M, Jean, BBA, CBA, Audi, Kiki, Pumpui, Viera, Sak,
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
Kapu, Klupu, Say Cheese, or MVP, thanks so much.
ไปค่ะสู้ สู้ ปาดไหมปาดไหม
ขอบคุณ MVP ทุกคนครับ Thank you, our MVPs 감사합니다.
ปาดไหม
ขอบคุณครับ
อ้า
Thank you.
ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ส่งให้นะคะขอบคุณค่ะพี่บิ๊กบอสสวัสดีค่ะ HBD thank you
감사합니다. Bye. Take care.
บ๊ายบาย
พยายามอีกนิดเดียวเท่า ทำได้ไหม
สวัสดีครับผมสวัสดีค่ะ
ดีมาก เข้มแข็งดี
นั่งดู ดาบพิฆาตอสูรอยู่นะคะวันนี้
ไปก่อนนะ
สวัสดีครับน้องนุ่น สวัสดีค่ะอุ้ยพี่บิ๊กบอสขอบคุณค่ะ
ตีเลย
เจ้าพวกหนอนแมลงที่น่ารำคาญทั้งหลาย
ติดการ์ตูนแล้วเนี่ย PK กับฟิล์มดีกว่า ใช่
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รอบนี้ไม่อยู่ในกองแล้ว อันนี้คุยเสียงดังได้แล้ว
อ๋อ
อุ้ยเพิ่งเห็นใส่ฟิลเตอร์นี้น่ารักดีฮะที่เป็นดอกไม้อ่ะ
เออ
เฮ้ยเราต้อง
มา
PK ไหมหรือมันต้องกดอะไรแข่งขันหรอหรือว่ายังไง โอเค กดแข่งขัน
ปกติไม่ PK หรอฟิล์มหรือว่าไง
ไม่ค่อยได้ PK อาจจะเพราะเหมือนช่วงเวลาที่เราไลฟ์บางทีแบบคนอื่นไม่ได้ไลฟ์ด้วยเลยอะ
อ๋อ
ทุกคนคะ กดไปค่ะหัวใจค่ะ
นี่ก็คือกด เลย
เฮ้ย
ไปไปไปห้อง
ไปไปไป อันนี้อยู่กรุงเทพหรือต่างจังหวัดตอนเนี้ย
อยู่กรุงเทพ
เฮ้ย แต่ feel ได้มาก feel เหมือนอยู่ต่างจังหวัดเลยอะนึกว่าแบบอยู่โรงแรมที่แบบต่างจังหวัด เอ้ย
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน
เพิ่งวันนี้เพิ่งถึงบ้านเพิ่งถึงบ้านเอ้ยเพื่อนเราน่ารัก
ไปทำงานมาเหรอ
เราชื่อ10 หมื่น
10 หมื่น
เออมันกลับด้านอยู่
หมื่นแปลว่า
10 หมื่นหนึ่งมันแปลว่าแสนหนึ่งอ่ะ
100,000 เออป๊อปปี้ขอบคุณค่ะ
ทุกคนครับเอาหัวใจติ๊กเกอร์เมื่อกี้ที่บอกว่าไม่ต้องส่งเพิ่มส่งตอนนี้ได้นะคะ <laughs> ปกติไลฟ์กี่โมงอะฮะนิต้า
โอ้ยไปเรื่อยเลยอ่ะไม่แบบไม่มีเวลาแน่นอนเลย
โอ้ยขอบคุณค่ะน้องวัด
โอ้ยพี่เพชรขอบคุณค่ะพี่เพชรขอบคุณนะคะ
เฮ้ยเราอยากรู้ว่าเราควรจะแบบไลฟ์แบบประมาณ บ่อยๆแค่ไหนหรือ
มาขอบคุณค่ะก็จริงๆก็มาทุกวันนะ
เนาะ ช่วงนี้มันมีแคมเปญแข่งอะไรไหมอะเราเห็นมันมีบางช่วงที่มันมีแคมเปญด้วยอะ
ไม่รู้เรื่องเลยเหมือนกันไม่ค่อยดูไม่เป็นงง
เออเหมือนกัน
ขึ้นมาเนี่ยอะไรเนี่ย Music Night season 3
รักพี่ฟิล์มนะคะขอบคุณครับ นี่
เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกเกี่ยวกับแบบว่าพวกแคมเปญเนี่ย
อ๋อเราก็แบบไม่ค่อยรู้อะ เราตอนแรกเรานึกว่าแบบเราแต่เราแอบเห็นนุ่นไลฟ์ไลฟ์บ่อยกว่าเรานะเราแบบ
เออเราแบบก็มาเกือบทุกวัน
ไม่บางวันเราไม่แต่งหน้าเราก็แบบเออไม่ไลฟ์ ดีกว่า
อ๋อ
FC พี่นุ่นโอ้
ค่ะขอบคุณค่ะ
มีคนแบบนี้ลองแล้วค่ะโอ้โห แปลว่าเราต้องมาบ่อยๆให้คนแบบชินสินะ
เออมาบ่อยๆมาบ่อย
โอ้ยปกตินุ่นเลี้ยงสัตว์ไหมคะ
ๆเลี้ยงหมาในชิวาว่า
อ๋อยของเราเป็นปักกิ่ง
อืม
น้องอยู่แถวนั้นไหมเอามาโชว์หน่อยเร็วอยากเห็นอ่ะ
นอนอยู่เรียกมา
น้อง ชื่ออะไรอะครับ
ที่บาร์นี่
บาร์นี่
ใช่ใช่โอ้ยพี่เพชรขอบคุณค่ะขอบคุณคอกี้ค่ะ
อุ้ย ครั้งหน้าเราจะพยายามมาบ่อย
พี่บิ๊กบอสขอบคุณค่ะ
ๆนี่